ทางด้านของกรมศิลปากรนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมบุคลากรและช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อดำเนินการออกแบบสร้างพระเมรุมาศและบูรณะราชรถราชยานขยายความจงรักภักดีตามโบราณราชประเพณีค่ะ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยถึงการเตรียมออกแบบและการก่อสร้างพระเมรุมาศและอาคารประกอบว่าได้มีการเตรียมความพร้อมผู้ปฏิบัติงานในการถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสมเกียรติโดยเน้นความงดงามและความสง่างามค่ะให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีช่วงเวลาเดียวกันก็จะดำเนินงานบูรณะราชรถราชยานเพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงงานหนังสือจดหมายเหตุซึ่งจะจดบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่มีประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตและวันนี้จะมีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมดำเนินงานต่อไปค่ะทั้งนี้กรมศิลปากรมีบุคลากรที่เคยถวายงานพระเมรุมาศหลายยุคหลายสมัยแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาของกรมศิลปากรจะทำงานร่วมกับบุคลากรของสำนักช่างสิบหมู่สำนักสถาปัตยกรรมสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติและสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจึงมั่นใจเขาว่าการดำเนินงานจะเป็นไปตามโบราณราชประเพณีและอนุรักษ์ศิลปะไทยไว้ให้อย่างดีที่สุดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ